สวัสดีครับผมสะครับ วันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับที่งาน Buriram Marathon นะครับปี 2021 นะครับตอนนี้ผมเดินทางจากจังหวัดอำนาจเจริญนะครับมาตั้งแต่เที่ยงนะฮะก็ขับมาเรื่อยๆแล้วก็แวะพักนั่นนี่นะครับไม่ให้ร่างกายมันดูแบบนั่งนานเหนื่อยล้าเกินไปนะครับก็เลยมีการแวะจอดพักบ้างอะไรบ้างนะครับผมก็มาถึงแล้วนะครับตอนนี้มาอยู่ที่สนามช้างเซอร์กิตนะครับเป็นสนามแข่งรถนะครับซึ่งจะเป็นจุดปล่อยตัวของงานวิ่งมาราธอนนะฮะ Buriram Marathon ปี 2564 หรือปี 2021 นี้ฮะปีนี้ทั้งหมด 3 ระยะในวันพรุ่งนี้นะครับเริ่มตั้งแต่เวลา 18:30 น.ไปจนถึงเวลา cut off ตี 2ตี 1ตี 2เลยนะครับก็จะเริ่มกัน ที่ตรงนี้นะฮะตรงเนี้ย บริเวณเนี้ยทั้งหมดเนี่ย นะฮะพรุ่งนี้นะครับเวลาเนี้ย 6 โมงเย็นตอนนี้เวลา 6 โมงเย็นนะฮะ จะเต็มไปด้วยผู้คนนะครับหลายหมื่นคนนะฮะบริเวณนี้ทั้งหมดเลย เพื่อที่จะอะไรนะครับเพื่อที่จะ ร่วมกันนะฮะ warm up check in และเริ่มสตาร์ทกัน ที่ในสนามแข่งรถนะถ้าเกิดว่าเราเดินทางมานะฮะเพื่อที่จะมาจุดสตาร์ทใช่ไหมครับแล้วไม่มี มีรถมานะฮะมีรถมาเองก็คือมาจอดบริเวณนี้ได้นะครับบริเวณกว้างๆตรงนี้ ก็คือจอดได้หมดเลยเป็นบริเวณจุดจอดรถนะครับรวมไปถึงด้านโน้นด้วยนะฮะจะมีที่จอดรถเยอะนะครับบริเวณเนี้ยเพราะว่าเป็นสนามแข่งรถแต่ว่า ถ้าเกิดว่าจอดตรงนี้ ประเด็นก็คือว่าตอนวิ่งเสร็จเนี่ยจะค่อนข้างไกลนะครับจากจุดที่เป็นจุด finish นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีรถมาส่งเราเป็นรถ2แถวนะครับหรืออีกครั้งเรื่องหนึ่งก็คือไปจอดตรงนู้นจอดตรงจุด finish นะครับซึ่งจะต้องเข้าก่อน4 โมงเข้าก่อน4 โมงเย็น นี่ก็เป็นทุ่งนานะครับ ตอนนี้ 6:30 พอดีขับมาก็อากาศไม่ได้ถึงกับร้อนอะไรมาก
สู้ๆค่ะ
ก็มาถึงบุรีรัมย์คาสเซิลนะครับ ก็เป็นโซนที่จะเป็นศูนย์อาหารด้วยนะฮะแล้วก็จะมีจุดให้ ไปเที่ยวนะครับ ไปเที่ยวชมตัว องค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับ แล้วก็พระพุทธ พนมรุ้งพระศิวะพระพิฆเนศมหาศิวลึงนะครับ รวมอยู่ที่เดียวเลย นะ เดี๋ยวสักการะเป็นสิริมงคลกันก่อน แล้วก็จะกลับมาทานข้าวกันตรงนี้นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะพาไปเที่ยวชมพื้นที่ต่างๆนะฮะ ก็เส้นทางสวยงาม น่าจะประทับใจกันเลยสำหรับเพื่อนๆนะฮะก็เตรียมตัวให้ดีนะครับสำหรับการวิ่งในฤดูร้อนผมขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าช่วงออกตัวอย่าออกแรงมาก อากาศร้อนอบอ้าวอาจจะทำให้เราวิ่งไม่สนุกนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงที่อยู่ในสนามช้าง ที่เป็นสนามแข่งรถ ผมคิดว่าค่อยๆมาค่อยๆไปกันน่าจะดีกว่า แล้วพบกันพรุ่งนี้ครับ